ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีคนคอมเมนต์ request มาให้สอนวิธีการสมัคร Account Gala นะคะ วันนี้ก็เลยมาลองสมัครกันให้ดูเนาะทีนี้ก่อนอื่นนะคะ กดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วจะเจอกับตัวเว็บไซต์ Gala Game หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้มาดูที่มุมขวามือนะคะ ข้างบนเนาะจะเจอกับคำว่า Register นะคะ ก็กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวตรง first name จะเป็นชื่อจริงนะคะ ส่วน last name จะเป็นนามสกุล ตรงช่องนี้ที่ 2 นะคะ จะเป็นใส่อีเมลเข้าไปนะคะ display name ก็คือชื่อเวลาที่เราเอาไว้เล่นเกมนั่นเองค่ะ ส่วน password ตรงนี้นะคะ ต้องให้มีตัวอักษรนะคะ เกิน 8 ตัว และบังคับว่าต้องมีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัวนะคะ ตัวอักษรที่เป็นตัวใหญ่นะคะ 1 ตัว ตัวเล็กอย่างน้อย 1 ตัวนะคะ แล้วก็ต้องมีสัญลักษณ์ด้วยอีก 1 ตัวนะคะ ทุกอย่างที่พูดมานี่คือต้องมีเนาะ เป็น requirement นะคะ ที่สำคัญคือห้ามเว้นวรรคนะคะ ตัว referral code นะคะ ตรงนี้สามารถเอาตัวเลข referral เนี่ยได้จากที่ใต้คลิปตันเลยนะคะ ตันมีใส่ไว้ให้ หลังจากนั้นเรามาที่ create account ได้เลยค่ะ กรอกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ที่สำคัญตัว display name เขาห้ามให้ซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ให้มันไม่ซ้ำกันเนาะเขาก็จะบอกว่าตัวชื่อตรงนี้เขาเอาไว้เวลาที่เราเล่นเกมนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ create account ค่ะ พอกดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมาที่หน้า terms and condition ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราต้องเลื่อนอ่านนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครขี้เกียจอ่านก็เลื่อนลงมาจนสุดนะคะ เลื่อนมาจนสุดแล้วตรงนี้เราจะติ๊กได้แล้ว แล้วก็ติ๊ก2อันนะคะ เสร็จแล้วก็ I agree ค่ะ
ให้เข้ามาเช็คอีเมลนะคะใน mailbox ของเรานะคะ ก็จะเจอกับตัวอีเมล Gala Support นะคะ เขาก็จะให้ Confirm Account นะคะพอเข้ามาที่หน้าของ Gala Game แล้วนะคะ เขาก็จะมีบอกว่า All Set นะคะ ตอนนี้ถ้าหากว่าใครที่อยากจะซื้อตัว NFT ของเกมนะคะ ก็ให้ไป Create Wallet Now นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากซื้อไม่อยากเสียตังค์ก็สามารถที่จะกด Skip and Pay Now ได้ค่ะ ทีนี้เราก็ค่อยเอาตัวอีเมลกับ Password นะคะ ไปใส่ที่หน้าจอคอมนะคะ เล่นอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปล็อกอินในนั้นนะคะ ตอนนี้ตันใช้ในมือถืออยู่เนาะ มันก็จะเล่นเกม Town Star หรือว่าตัวเกม Spider Tank ไม่ได้นะคะ
หลังจากที่กดยืนยัน Confirm ในอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาที่หน้าจอคอมอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ตัวเว็บไซต์ของ Gala Game นะคะ มาที่ขวามือบนนะคะ กดล็อกอินสีฟ้าๆตรงนี้เลย ก็ใส่ตัวอีเมล password ของเราลงไปนะคะ แล้วก็รอล็อกอินเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะเริ่มลองเล่นเกม Town Star นะคะ ก็มากดที่หน้าแรกตรงนี้ได้เลย เป็นยังไงบ้าง ง่ายใช่ไหมคะ กับการสมัครตัว Gala Account นะคะ ก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ คลิปนี้ในการสมัครตัว Gala Account นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ให้ตาลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวตาลมาสอนวิธีการทำสมัครตัว Gala Gold Member กันบ้างเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ